มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วงของการดูแลสุขภาพกับ Health and Product นั่นเองนะคะวันนี้เรามีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะคะหลายๆคนก็บอกว่าสามารถที่จะทำลายสุขภาพของเราได้ง่ายๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นมลพิษนะคะเรื่องของ ความแก่ตามวัยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันความเสื่อมของร่างกายแต่ว่าจะมีวิธีการไหนนะคะที่สามารถต้านหรือว่าชะลอเรื่องราวของสุขภาพเหล่านี้นะคะไม่ให้เสื่อมโทรมได้เนี่ยวันนี้ลองไปฟังกันค่ะจากเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะคุณบลูเอริกาดาราแล้วก็ผู้ใช้จริงนะคะรวมถึงอีกหนึ่งท่านค่ะคุณธนกรจันอ่อนนะคะผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ค่ะไปต้อนรับทั้งสองท่านกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณบลู
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณตีนะคะ
ะ
นี่เลยค่ะก็เรียกว่าวันนี้นะคะทางเลือกในการดูแลสุขภาพมีหลากหลายวิธีมากๆเลยนะแต่ว่าคุณบลูเองเป็นนักแสดงอยู่ด้วยทำไมถึงหันมาจับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพคะ
ค่ะ อืม ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเมื่อก่อนไม่เคยสนใจเรื่องอาหารเสริมเพราะไม่คิดว่ามันจำเป็นหรือว่าสำคัญอะไรแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นแบบรู้สึกอายุยังน้อยอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นเรื่องอาหารเสริมอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเริ่มทำงานหนักขึ้นเริ่มแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
อายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยหลายๆอย่างมันแบบเสื่อมไปอะไรเงี้ยค่ะสุขภาพก็แย่นู่นนี่ก็เลยอยากจะทานอาหารเสริมมองหาอาหารเสริมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เริ่มสตาร์ตตัวแรกคือตัวคอลลาเจนที่แบบเขาเริ่มดังเริ่มฮิตกันเรื่องในการดูแลผิวพรรณอะไรเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆ อืม อืม ค่ะ
ก็เริ่มจากคอลลาเจนก่อนเป็นเรื่องผิวอย่างเงี้ยค่ะพอรู้สึกแบบตอนแรกมองอาหารเสริมจะเป็นเรื่องความสวยงามแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ป่วยบ่อยๆอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆความสวยความงามมันก็โอเคนะแต่สุขภาพนี่มันสำคัญยิ่งกว่าอีกเพราะบางทีแบบเคยป่วยบูเคยป่วยเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะอยากจะลุกไปไหนก็ไปไม่ได้อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เสียเงินก็เยอะกว่าจะแบบหาหมอได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้สุขภาพนี่สำคัญจริงๆก็เลยเป็นต้นเหตุให้รู้สึกว่าอยากจะใส่ใจดูแลสุขภาพแต่ทีนี้เนี่ยจะมาเลือกอาหารเสริมที่เราจะไว้ใจได้เพราะต้องบอกว่าในท้องตลาดบางทีเนี่ย
อืม อ้อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
คำโฆษณาก็เยอะอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่รู้ว่าแบบกินแล้วแบบจะดีไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
โอ้โฮ เยอะมาก ค่ะ
ทีนี้ก็เลยรู้จักพี่ตีพี่ตีก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมก็เลยแนะนำให้ความรู้ได้แล้วก็เจอไผ่เองก็เป็นพระเอกช่อง7ที่เขาแบบว่าชอบอยู่แล้วเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยก็ชวนเขาบอกมาหุ้นทำอาหารเสริมกันไหมเขาก็ตกปากรับคำเลยจนสุดท้ายก็เลยมาเป็น
อืม ค่ะ
Amore คือ Amore คือแบรนด์ของเราซึ่งตัวแรกเนี่ยเป็น
ค่ะ
Amore Collagen ที่บอกไปตัวที่2เป็น Amore Kelp ที่ดูแลสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักและกลัวเรื่องยาลดน้ำหนักอะไรต่างๆเคยมาแล้วตัวนี้เป็นตัวที่3คือ
ค่ะ อ้อจำได้ๆ อืม
Amoreasta Pearl ซึ่งเป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดตอนนี้เลยแล้วก็ต่างประเทศนิยมมากอเมริกาญี่ปุ่นให้การยอมรับว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆทานแล้วช่วยชะลอความแก่ช่วยชะลอเซลล์ต่างๆแม้กระทั่งผู้ป่วยคุณหมอก็ให้แนะนำให้ทานแต่วันนี้เนี่ยจะมาเพราะว่าต้องการบอกว่าไม่ต้องการให้ป่วยก่อนแล้วค่อยดูแลตัวเองแต่อยากให้ดูแลตัวเองแต่ยังไม่ป่วยแล้วก็เป็นอาหารเสริมที่อยากจะให้ทุกคนที่กำลังมองหาอาหารเสริมเนี่ยลองฟังสาหร่ายสีแดงดีๆเลยเพราะว่าคุณสมบัติมันดีมากบูเองให้ทั้งพ่อแม่ให้เพื่อนให้คนรู้จักทานเยอะมากหรือแม้กระทั่งลูกค้าเราเองเมื่อซื้อไปแล้วทุกคนสั่งซ้ำหมดทุกคนประทับใจในคุณภาพแล้วก็การเห็นผล
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ นี่เลย อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช่ค่ะซึ่ง
รู้สึกถึงผลที่เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ค่ะทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องผิวพรรณแล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยอายุน้อยอายุยิ่งคนอายุเยอะทานดีมาก
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าเวลาคนอายุเยอะเซลล์เราเริ่มแก่แล้วไงคะแล้วก็เสื่อมแล้วสุขภาพก็มาโรคภัยไข้เจ็บจากมาโรคเดียวตอนนี้มาแบบ4
เสื่อมแล้วอืม
5 6โรคบางทีคุยกับคนอายุ
มากันเป็น The Gang อืม
เยอะนี่แบบ หลายโรคนะคะส่วนใหญ่คนจะไม่เป็นโรคเดียวท
ค่ะ ใชี
นี้ก็เลยรู้สึกว่าสำหรับคนที่เป็นผู้สูงวัยอย่างเงี้ยค่ะสำคัญมากๆการดูแลตัวเองแต่ถ้าเรื่องแบบเจาะลึกไปให้พี่ตีเป็นผู้เชี่ยวชาญเล่าให้ฟังว่าสาหร่ายแดงต้องใช้คำว่าเทพนะคะ
่ อืม อ๋อต้องเทพเลย
เทพยังไง เพราะว่าศัพท์วัยรุ่นจะใช้คำว่าเทพกันแบบเพราะว่าเวลาไปแบบไปเล่าให้เพื่อนฟังเลยทุกคนจะแบบโอ้โหเจ๋งมากเพื่อนบูทานเยอะมากค่ะ
นะคะ ค่ะ เออๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องถามคุณตีเลยค่ะว่า
ครับ
เรื่องของผิวก็สำคัญแต่ว่าสิ่งที่จะต้องดูแลก่อนก็คือเรื่องของสุขภาพโดยรวมนะคะอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยคุณบลูได้บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าผิวก็
ครับ ครับ
ค่ะ
สำคัญแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้านอนุมูลอิสระต่างๆนานาได้แล้วเนี่ยมันจะตามมาเองในภายหลัง
ถูกต้องครับ
เจ้าสาหร่ายสีแดงเนี่ยมันเทพยังไงคะคุณตีคะ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอเกริ่นกันนะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีสถิติที่มากมายเรื่องของการเสียชีวิตเรื่องจากเรื่องหัวใจเนาะ
อืม
อืม
เบาหวานความดันเนาะ
ใช
มะเร็ง
มะเร็งตามมา
่
อืม
โหทุกวันนี้สังเกตว่ามีคนไปตรวจพบก้อนเนื้อพบเนื้อร้ายทั้งนั้นเลยสาเหตุเพราะว่าปัจจุบันของเราเนี่ยเสี่ยงเรื่องอาหารการกินความกดดันเนาะ
อืม อืม
อืม
อากาศ ซึ่งทุกวันเนี่ยปนเปื้อนด้วยสารเคมีทั้งนั้น
ความเครียด
ค่ะ
นี่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมลงนะครับซึ่ง
ค่ะ
Asta Pearl หรือว่า astaxanthin สาหร่ายสีแดงจากสแกนดิเนเวีย
ค่ะ
ซึ่งทางการแพทย์ของทางยุโรปกับอเมริกา มีงานวิจัยยอมรับว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุด ต้านความเสื่อมที่ดี
อืม
อืม
ที่สุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีงานวิจัยรองรับว่าตัวเนี้ยมันต้านดีกว่าวิตามินซีมากกว่า
อืม
6
6,000 เท่า
โอ้นี่ซูมเข้าไป
มากกว่าใช่ครับ
ใกล้ๆแล้วสาหร่ายสีแดงนี่เขาหน้าตาเป็นอย่างงี้เหรอคะ
ซึ่งมีอยู่ที่เดียวที่ตรงสแกนดิเนเวียครับเป็นแหล่งเดียวที่
ในที่ยุโรปสแกนดิเนเวียเลยโอ้เมื่อกี้เราเห็นไกลๆที่มันโอ้โฮเป็นผืนน้ำเลยใช่
ถูกต้องครับผม
ใช่
ถูกต้อง
ไหมคะ
ค่ะ
ครับเป็นแหล่งที่สะอาดและบริสุทธิ์ที่สุด
แต่ถ้าเกิดเข้าไปใกล้ๆจะเป็นแบบนี้โอ้
ครับ
ค่ะแต่ว่าที่เรานำมาสกัดเป็นอาหารเสริมเนี่ยเขาไปเพาะเลี้ยงในแบบระบบปิดเลยนะคะให้พี่ตีอธิบายว่าระบบปิด
นะคะ อ๋อ
อ่า
คืออะไร
คือพูดง่ายๆว่าเป็นระบบที่เขาแบบปิดควบคุมทั้งสภาพอากาศทั้ง
ค่ะ
อืม
อุณหภูมิ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมีโอกาสปนเปื้อนของพวกแมลงพวกสัตว์ต่างๆที่
อื ม
อืม
นำโรคมาสู่ตัวแอสตา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งอย่างที่บอกคือประโยชน์หลักของมันนะอย่างที่บอกคือมันต้านความเสื่อมของร่างกายประโยชน์หลักและที่มีงานวิจัยรองรับเลยนะมันจะเป็นเรื่องของระบบตา
อืม อืม
คนที่มีเป็นต้อกระจก
อา
อืม
ต้อตาต่างๆพวกเนี้ย
อืม
ตัวนี้เป็นตัวที่ต้านความเสื่อมของตาทำให้ตามองเห็นชัด
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญคือมันช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด
อืม
อืม
ป้องกันคนที่เป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจ
อืม
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญคือให้พลังงานแก่สมองแล้วก็หัวใจ
ค่ะ
อย่างที่คุณวูบอกว่าทำไมคนหนึ่งกินแล้วเห็นผล
ค่ะ
อืม
เพราะมัน fresh กินแล้วให้พลังงานแก่หัวใจระบบเซลล์
ค่ะ
นะครับหรือว่าคนที่มีความเสื่อมของสภาพร่างกาย
อืม
เช่นเป็นโรคกระเพาะ
อือฮึ
หรือว่าความเสื่อมของพวกตามพวกเซลล์ต่างๆ
อืม
ข้อเข่าอักเสบ
กล้าม
ค่ะ
ตัวนี้อย่างที่บอกพอมันต้านเซลล์ของเสื่อมของร่างกายได้ดีเนี่ยมันช่วยให้ร่างกายฟื้นฟู
เนื้อค่ะ
รักษาโรคกระเพาะที่แบบเป็นกรดไหลย้อน
อืม
อืม
เออ
มันทำ
โรคฮิต <chuckles>
ให้สมานแผล
ใช่
หรือว่า
ค่ะ
ๆนะคะ
พวกข้อเข่ากระดูกที่มีการอักเสบ
แผลในกระเพาะอืม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสมานแผลทำให้แบบมันหายเร็ว
ค่ะ
ค่ะนะคะอย่างอันนี้เป็น
นะครับ
เป็นเคส
ผู้ใช้
ใช่ค่ะ
เหรอคะที่เคย ใช้เจ้าตัว
ทาน
แอสตาเพอร์ครับ
Amore Asta Pearl เนี่ยไปดูแลสุขภาพคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ป้าเป็นอะไรอะคะ
คุณป้าก็ตอนนี้เราจะมี3เคสค่ะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นโรคไตแล้วก็เบาหวาน
ค่ะ
ค่ะซึ่งทั้งมี3เคสนี่คุณป้าเองเมื่อทานไปแล้วเนี่ยพอไปตรวจผลปุ๊บผลเบาหวานอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี
อื ม
คุณป้าที่เป็นโรคไตอย่างเงี้ยค่ะพอไปตรวจปุ๊บผลก็ดีขึ้นแล้วก็มีคุณลุงที่เป็นมะเร็งพอไปตรวจปุ๊บผลก็ดีขึ้น
อืม
อันนี้ตรวจเรื่องของไตรกลีเซอไรด์นะ
อืม ไขมัน
ค่ะ
คอเลสเตอรอลในเลือดลดลงครับผม
นะคะ ค่ะ
อืม
นะคะ
ซึ่งแบบส่วนใหญ่โรคเบาหวานกับโรคคอเลสเตอรอลในเลือดจะมาคู่กัน <chuckles> ค่ะ
ค่ะนี่อันนี้จะเป็นมะเร็ง
คุณลุงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากใช่ค่ะ
ต่อมลูกหมากก็จะมีค่าของมะเร็งต่อมลูกหมากใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะใช่
เขาก็จะลดลงจากหลังจากที่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับทำให้
ทาน อาหารเสริมตัวนี้ไป
ร่างกายมัน fresh และ strong แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
มีภูมิต้านทานที่ดีนะฮะคน
อืม
อืม
ค่ะ
ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอ่อนแอเป็นหวัดบ่อย
อืม
จาม
อืม
ภูมิแพ
ภูมิ้แพ้ต่างๆตัวนี้เป็นตัวที่แบบกระตุ้นภูมิทำให้แบบร่างกายเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมือนเดิมต่อ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้านพวกกลุ่มโรคไวรัสต่างๆนะครับอย่าง
อืม
ค่ะ
ที่บอกคุณบัวว่าทำไมถึงช่วยเรื่องผิวได้ด้วยอย่างที่บอกถ้าข้างในเนี่ยเซลล์มันดีถูกไหมข้างนอกก็คือ
อืม
อืม
เซลล์ผิวเราคือจะออกมาเปล่ง
ค่ะ
อืมก็จะออราเองอืม
มันจะเปล่งเลยถูกต้องครับจะออร่าเอง
ค่ะ
อืม
สวยจากภายใน
แต่ว่าเจ้าสาหร่ายสีแดงที่ว่านี่คือเป็นตัวหลักของ Amore
อืม ค่ะ Amore Asta Pearl
ครับ
Asta Pearl เลยใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
คะทำไมเขาถึงแบบไปดูแลได้ทุกส่วนขนาดนี้อะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือไอตัวสาหร่ายสีแดงเนี่ย
เขามีสารอยู่ข้างในี
ม ตัวต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลกนะครับมันเป็นสายพันธุ์เดียวที่อยู่ในกลุ่มของสแกนดิเนเวียแหล่งที่เป็นแหล่งที่สะอาดและบริสุทธิ์ที่สุดพบที่เดียวที่นั่นนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้สังเคราะห์เองแต่ว่ามันเกิดขึ้นจากธรรมชาติที่นั่น
อ๋อ
อือฮึ
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญคือพอมันเป็นสาหร่ายที่แบบมีให้คุณประโยชน์หลายอย่างแล้วเขาก็ทางการแพทย์ก็เลยเอามาวิจัย
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ว่าตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างอย่างที่บอกนะก็มีงานวิจัยออกมาเยอะ
อือฮึ
อืม
แยะช่วยเรื่องของการต่อต้านเซลล์เสื่อมสภาพของร่างกายระบบสายตากระเพาะโรคหัวใจ
อืม
อือฮึ
ลดคอเลสเตอรอล
ค่ะ
การเสื่อมของพวกข้อเข่าต่างๆนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้
อืม
ช่วยเรื่องการลดการอักเสบในร่างกาย
ค่ะ
ค่ะนะคะอย่างของคุณบลูเองเนี่ยตอนแรกที่เราบอกว่าเอ๊ะพอเริ่มอายุมากขึ้น
ครับผม
อืม
นะคะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมระบบร่างกายมันดูเปลี่ยนแปลงไปนะคะพอเรามาดูแลด้วยตัว
ค่ะ
Asta Pearl
อือฮึ
ตัวนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
แทบไม่ป่วยเลยนะคะ เอาถ้าเรื่องสุขภาพก่อนโอ้เมื่อก่อนนี่แบบ
อ๋อคือตอนแรกอาจจะแบบชอบ เป็นหวัดบ่อยอะไรเหรอคะ
เข้าโรงพยาบาลบ่อย คือป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะว่าด้วยความที่เป็นโรคทั้งโรคผู้หญิงอะค่ะโรคเกี่ยวกับประจำเดือน
อย่างงั้นเลย โอ้โฮ
เลือดไม่ค่อยดีผิดปกติอะไรเงี้ยค่ะจำได้แบบสมัยเรียนมหาลัยนี่ต้องไปนอนโรงพยาบาลเลยเพื่อจะรับเลือดตอนนั้นคือยังไม่ได้ดูแลตัวเอง
อืม โอ้
ขนาดอายุยังไม่เยอะนะคะเด็กมหาลัยเอง
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะป่วยออดแอดมาตลอดด้วยความที่ภูมิต้านทานเราไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเนี่ยหลังจากดูแลด้วยอาหารเสริมมาประมาณ2-3ปีแล้วค่ะที่กลับมาดูแลตัวเองแล้วก็แบบดูแลด้วยอาหารเสริมทานอาหารออกกำลังกายนะคะแทบจะไม่ป่วยเลยนี่ไม่ไปโรงพยาบาลมานานมากแล้วนะคะรู้สึกตัวเองแข็งแรงขึ้นชัดเจนมาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างนี้คือเรื่องสุขภาพเลย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของผิวพรรณอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าผิวดีขึ้น
ค่ะ
ผิวนุ่ม แล้วก็ทาครีมแบบทาครีมนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกผิวนุ่ม
อืม
ไปเจอใครทุกคนก็จะทักว่าแบบขาวขึ้นนะ ผิวใสขึ้นนะ อย่างไผ่เองที่เป็นหุ้นส่วนบัวค่ะ เขาถ่ายละครตอนนี้อยู่แล้วด้วยความที่การเป็นดาราเนี่ยตื่นเช้าแล้วก็เลิกกองดึกเพราะไผ่เขาเป็นพระเอกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งพอเขาทาน Amoreasta Pearl ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้คือภูมิแพ้เขาดี เพราะว่าไผ่เป็นภูมิแพ้
อืม
หายแล้วก็
นี่เลย
จากที่ตื่นเช้าเวลาไปทำงานแล้วจะต้องแบบออดๆแอดๆยังไม่อยากจะตื่นเข้ากอง
เพลียไม่ค่อย
ตอนนี้สดชื่นเลยไผ่เล่าให้ฟังเลยว่าแบบรู้สึกเหมือนแบบย้อนวัยไปอีก5
เออ
ปี 10 ปีที่แล้ว
คือเหมือนมีแรง
มีพลังขึ้นเยอะ
กระฉับกระเฉงมากขึ้น
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเพื่อนบูเองที่อายุใกล้ๆกันเนี่ยเขาก็ตอนแรกอยากจะทานเพราะว่าเรื่องดูแลผิวพรรณสวยงาม
เออนะ
แต่พอให้ทานไปปุ๊บบูก็ไม่ได้present คุณสมบัติอะไรมาก เพราะว่าแบบแค่บอกว่าอ่ะทานดีอะไรเงี้ยเขาก็สั่งไปสักพัก
ค่ะ
2-3 วันกลับมาเอ๊ะทำไมทานแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นมันช่วยหรือเปล่าหรือคิดไปเองก็บอกช่วยแต่แค่ไม่ได้บอกคุณสมบัติเท่านั้น
อืม อืม <chuckles>
อีกเคสหนึ่งก็คือคุณพ่อพ่อนี่อายุ52
ค่ะ
แล้วแล้วจะเป็นคนที่กลัวอาหารเสริมคือไม่เคยกินแต่พอลูกมาทำเองก็แบบต้องยอมอะไรเงี้ยบูก็แบบพอเขากินมื้อเย็นเสร็จ
อืม อา ขอ คุณพ่อลองให้หนูหน่อยนะอืม
ใช่ก็แบบอ่ะพ่อทานอาหารเสริมไปนะให้สาหร่ายแดงไป2เม็ดก็คือทานหลังอาหารเย็นทันทีอะค่ะตื่นมาอีกวันนึงเขาก็แบบเมื่อคืนพ่อหลับสบายมากเลยเพราะว่าด้วยความที่คนผู้สูงวัยมักจะมีปัญหาในเรื่องนอนไม่ค่อยหลับนอน
อืม นอนไม่ค่อยหลับเหรอคะเออ
เครียด
น้อยใช่ค่ะหลายๆอย่าง
ด้วยอายุด้วยนะจริงๆแล้วนอนจะไม่ค่อยหลับกันแบบเออ
ใช่ค่ะ ทีนี้แบบพอเขาบอกอุ้ยเขารู้สึกเขาหลับสบายมากเลยแล้วพอตื่นมารู้สึกสดชื่นก็เลยบอกนั่นแหละ Asta Pearl สาหร่ายแดงแต่ไม่ได้บอกคุณสมบัติเขาก่อนไง
อืม ติดใจเลยทีนี้ <chuckles> ค่ะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่พอตื่นมาเขาก็เล่าให้ฟังแบบตื่นเต้นเองอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็เลยเปิดใจทานอาหารเสริมมากขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองแบบมีแบบสดชื่นขึ้นมีพลังขึ้นอันนี้คือเคสทั้งแบบอายุ20
อืม ค่ะ
30 50อย่างเงี้ยค่ะคือผลลัพธ์ทุกคนจะได้หมดหลายๆด้านด้วย
ค่ะ อืม นะคะตอนนี้เปิดตัวมานานแค่ไหนแล้วคะสำหรับตัว Asta Pearl
ตัวนี้2เดือนนี่
2 เดือนครับ
2 เดือนนะคะ
มั้งคะแต่ผลตอบรับดีมาก
ดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมฟังแล้วก็ขอดีมากด้วยนะคะอยากสุขภาพดีมากแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็โปรโมชั่นเราก็เลยขึ้นมาบนหน้าจอแล้วคุณผู้ชมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคุณบลูเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยเนี่ยนะคะจัดโปรโมชั่นหนักๆให้คุณผู้ชมสักนิดหนึ่งดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เนี่ยค่ะที่ขึ้นหน้าจอนี่ต้องบอกว่าหนักจริงจัดเต็มจริงๆแล้วก็ตั้งใจจริงๆนะคะแล้วก็จัดพิเศษเลยปกติ
อา <chuckles> นะคะ
Amoreasta Pearl 1 กล่องเนี่ยนะคะมี30 เม็ดในราคา 2,200 บาทนะคะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ55
อืม
สายหรือว่า55 ชุดนั่นเองที่โทรไปนะคะ 02-104-9044 ค่ะบลูให้พิเศษเลย55
ค่ะ
สายแรกก็คือ 2 กล่องในราคา
อืม
2,400 บาท
โอ้โฮ
คือเพิ่มตังค์อีกแค่200 บาทได้ไป 2 กล่องเลย
ได้ไป 2 กล่องเลยก็คือ60เม็ด
ใช่ค่ะแล้วกล้าการันตีว่าเมื่อทานแล้วเนี่ย2กล่องไม่พออยากจะซื้อฝากคนรอบข้างเพราะว่าลูกค้าพอสั่งปุ๊บจะโทรมาสั่งซ้ำเยอะมาก
อืม เออ ทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไรขึ้นไปได้คะ
ของบูนี่แนะนำตั้งแต่20ขึ้นไปแต่ว่าประมาณอายุเท่าไหร่ดีคะพี่ติ
เอาตั้งแต่ 15 ก็ได้ครับ15
อืม
อ๋อ
จนถึงวัยสูงอายุเลยเพราะอย่างที่บอกคือตัวเนี้ย
ค่ะ
อืมๆ
มันมีมาตรฐานของทาง ของญี่ปุ่นนะว่ามันได้มาตรฐานของ GRAS
อือฮึ
คือระดับความปลอดภัยแม้เด็กทารกก็ทานได้
โอ
อืม
นะครับ
้คือเด็กๆก็สามารถที่จะทานได้เลยแต่ว่าก็15
ถูกต้องครับ ถ้า ใช่ถ้าเด็กๆในที่แบบกำลังเอนทรานซ์กำลังเรียนต้องใช้สมองหนักพักผ่อนน้อยตัวนี้ให้เป็นตัวที่แบบ
อืมค่ะ
อ๋อ
ตัวเสริมเรื่องสมองด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะกระปรี้กระเปร่าสดชื่นสามารถจดจำได้ดีมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
การทานนี่ถ้าเกิดว่า60กล่องเอ๊ย60เม็ดเนี่ย2กล่องทานได้นานแค่ไหนคะคุณบลู
2 เดือน
คือบลูจะแนะนำ1-2 เม็ดต่อวันก็คือจะได้
วันละวันอ๋อ 1-2 เม็ดต่อวัน
1-2เดือนอย่างบลูเนี่ยบางทีก็เม็ดเดียวก็พอแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าคนอายุเยอะก็จะแนะนำให้เขาทานเช้า1เย็น1ไปเลยหรืออย่างถ้าไผ่เองเป็นภูมิแพ้เขาก็จะทานเช้า1 เย็น1แต่ถ้าเรานี่ไม่ได้แบบเจ็บป่วยอะไรแต่อยากจะดูแล
อืม อืม
ป้องกันครับ
อะฮะก็วันละเม็ดก็พอแล้ว
ก่อนหลังอาหารได้หมดเลยเหรอคะ
ทานพร้อมอาหารน่ะค่ะ
อ๋อทานพร้อมอาหาร
ครับเพราะว่ามันเป็น softgel มันจะดูดซึมไปกับอาหาร
ก็คือ
อ๋อ
ครับผม
ทานปุ๊บแล้วก็ทานข้าวหรือว่าทานข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยทานก็ได้
อา
อืมๆๆ
แต่แนะนำว่าสำหรับผู้สูงวัยก็ให้ทานมื้อเย็นก็ได้เพราะอย่างพ่อเขาทานมื้อเย็นเขาก็หลับสบายเลยจะช่วยให้สมองเราพักผ่อนแล้วก็ลืมบอกอีกอย่างก็คือใน
หลับสบายอืม
Asta Pearl อะค่ะ1เม็ดเนี่ยไม่ได้มีแค่สาหร่ายสีแดงมีน้ำมันงาม่อนด้วย
ค่ะ
อา
ซึ่งจะช่วยในเรื่อง
ค่ะ น้ำมัน
น้ำ
อะไร
งาม่อนนี่ดีมาก <chuckles>
งาม่อน ใช่ครับน้ำงาม่อนนี่คือพูดง่ายๆคือว่ามันเป็นสารที่ให้โอเมกา6กับ3สูงมาก
อือฮึ
อืม
6กับ3มันช่วยเรื่องของสมอง
อ
นะครับลดการอักเสบขอืงพวกกล้ามเนื้อ
ม
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของที่บอกคือทำให้สมอง fresh
ปลอดโปร่ง
จดจำความจำได้ดีแล้วก็หลับพักผ่อนสบายนะ
อา
ค่ะ
ครับ
นี่เลยค่ะก็เรียกว่ามีสารสกัดจาก
คือ
ครับ
หลากหลายประเภทนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเลยนะคะแล้ว
ดูแลแบบ ค่ะ
ครับ
ก็คุณก็จะเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณบลูย้ำโพรโมชันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะคะโพรโมชันเด็ดๆที่ว่าตอนนี้ไม่รู้เหลือกี่สายแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
บอกไปทีหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมคงยกหูโทรศัพท์โทรเข้าไปแล้วล่ะแต่ว่าจำกัด55สายด้วยโพรโมชันอะไรคะ
ค่ะ Amoreasta Pearl นะคะ1กล่องมี30เม็ดนะคะปกตินะคะ 2,200 บาทวันนี้ค่ะ55สายแรกนะคะ2กล่องในราคา 2,400 ก็อยากจะการันตีว่าซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งทานเองแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ให้คนที่เรารักหรือคุณพ่อคุณแม่ซื้อฝากคุณลูกก็ได้เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่ก็ถามว่าลูกตอนนี้เป็นโรคกระเพาะตั้งแต่เด็กเหมือนกัน15 กว่าเองแบบอยากจะช่วยได้ไหมก็ให้ทานได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม เออ ค่ะ
ค่ะคุ้มจริงๆเพราะว่าต่างประเทศเขาให้การยอมรับกับสาหร่ายสีแดงมากและกว่าเราจะเอาเข้ามาประเทศเราได้นี่ยากมากจริงๆนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
เขาโด่งดังที่ญี่ปุ่นกับอเมริกาแล้วสารสกัดตัวนี้เนี่ยที่พี่ติเขาเลือกมาเนี่ยเป็นตัวที่แบบการันตีว่าเห็นผลที่สุดสะอาดที่สุดปลอดภัยที่สุดค่ะ
อานะคะที่บอกว่าควบคุมกระบวนการตั้งแต่การเพาะปลูก
อืม
ถูกต้องครับ
เลยนะคะในระบบปิดนะคะแล้วก็เรื่องของตัวสารสกัดนี่ก็เป็นที่ยอมรับในต่าง
ใช่ครับ
ค่ะ
ประเทศด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ครับผมมีงานวิจัยรองรับ
อืม
ครับ
ใช่นะคะก็ให้คุณตีฝากเรื่องราวดีๆ
ครับ
กับ Amore Asta Pearl ให้คุณผู้ชมสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผมก็ถ้าเราต้องการที่จะป้องกันนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ
อืม ค่ะ
ป้องกันทั้ง การพักผ่อนนะครับและการออกกำลังกายเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเราอย่ารอให้เป็นโรคร้ายแรงก่อน
อืม
อืม
อือฮึ
เราถึงจะไปหาหมอวันนี้ถ้าเราสร้างภูมิให้กับร่างกายเราสร้างภูมิให้กับคนที่เรารักนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็ทำให้เราสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีชีวิต
ค่ะ
อืม
ที่อยู่ในสังคมที่มีความสุขนะครับผม
ได้ค่ะเอาละค่ะก็โทรไปได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์อย่างที่คุณบลูได้บอกไปนะ02-104-9044
อือฮึ
นะคะวันนี้
ค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะคุณบลูเอลิกาแล้วก็คุณตี อนกรนะคะที่มาบอกต่อความสวยและก็สุขภาพดีให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะยินดี
มากๆเลยค่
มากครับ
ค่ะขอบคุ
ะ
สวัสดีครับ
ณค่ะ
ค่ะเอาละค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะของคุณผู้ชมด้วยค่ะ